สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้จะมายินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยจังหวัดกาญจนบุรี วัย 12 ปี สู้ชีวิตสองคนย่าหลาน วันนี้ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 น้องต้นข้าวสุปรียา ร้องเพลงรักบ้านทุ่งเวอร์ชั่นน้องต้นข้าว บนเวทีการแข่งขันทุกที่ น้องต้นข้าวร้องเพลงได้ไพเราะและส่งรอยยิ้มให้แฟนๆทั่วประเทศ น่ารักตลอดเวลา จนวันนี้พบกับศึกที่ต้องสู้เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ต่อ น้องต้นข้าวได้สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ 36 สมัยดวลเพลงชิงทุน และหมุนวงล้อเงินชัยโยสะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น 820,000 บาท แชมป์ตัวน้อยขอสู้ต่อเพื่อเป้าหมาย สองคนย่าหลาน อย่าลืมนั่งหน้าจอรอชม รอเชียร์ รอส่งกำลังใจ ให้น้องต้นข้าวกันนะคะ รายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาช่องวัน 31 สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมน้องต้นข้าวกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทุกท่าน มีความสุขเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ